จากนี้ไปอุ่นใจแล้วค่ะว่าศิษย์มวยทุกคนที่ร่วมพิธีไหว้ครูมวยไทยณตำหนักพระเจ้าเสือภายในวัดตึกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นศิษย์มีครูค่ะเพราะมีมงคลและประเจียดที่ครูมวยมอบให้เป็นเครื่องหมายของศิษย์มวยไทยใช้ประดับกายนะคะเมื่อนำแม่ไม้มวยไทยไปแสดงลีลาความสามารถเพราะปัจจุบันค่ะศิลปะมวยไทยไม่ได้อยู่เฉพาะในเกมกีฬาแต่เป็นศิลปะป้องกันตัวที่คนต่างชาติสนใจและเดินทางมาเลยนะคะเพื่อร่วมพิธีไหว้ครูมวยไทยค่ะ นี่ถือเป็นความภูมิใจสูงสุดนะคะของโชแฮซางค่ะครูมวยเกาหลีก็ได้รับมงคลสีทองนะคะเป็นลำดับสูงสุดในสมรรถนะมวยไทยค่ะสมกับที่เป็นมวยมา 20 ปีนับจากประทับใจศิลปะมวยไทยเพราะว่าได้ชมภาพยนตร์องค์บากค่ะโดยปัจจุบันทุกวันนี้คนเกาหลีเดินสู่เกมต่อสู้ที่มีชั้นเชิงอย่างมวยไทยต่อเนื่องค่ะ
무에타이를 하면은 몸이 건강해지는 것뿐만 아니라 몸도 마음도 머리도 다 건강해질 수 있어서 무에타이를 좋아합니다.
เขาเรียนมวยไทยแล้วสุขภาพดีด้วยใช้สมาธิด้วยแล้วก็ช่วยทุกอย่างก็เลยสนใจมวยไทยครับเรียนมวยไทยครับ
ใช่
ค่ะในสังคมเกาหลีอะมีศิลปะป้องกันตัวเองอยู่แล้วแต่อะไรที่ทำให้เขาสนใจมวยไทยเป็นพิเศษมีไหมคะ
ที่เกาหลีนะครับมีป้องกันส่วนป้องกันกีฬาเยอะมากๆครับแต่ แล้วก็สนับสนุนมวยไทยประมาณ20ปีมาแล้วด้วยครับ แต่คนเกาหลีเข้าใจผิดว่า มวยคือชกมวยอย่างเดียว แล้ว มวยไทยเล่นมวยสมัครเล่นอย่างเดียวด้วยครับแต่วันนี้เรามีโอกาสเข้ามาที่นี่มีโอกาสเรียนวัฒนธรรมของไทยกับไหว้ครูกีตามวยไทยด้วยครับ
ทางเกาหลีเนี่ยนะฮะ ก็มาเรียนมีความ พึงพอใจในอัตลักษณ์เอกลักษณ์แล้วเอาของเราไปเผยแผ่ให้กับพี่น้องคนเกาหลีไม่ใช่เกาหลีอย่างเดียวฮะในวันนี้มีทั้งมาเลเซีย มีทั้ง เยอรมันนะครับที่มา
ยกนี้มาพูดเรื่องคีตะมวยไทยที่ได้รับความสนใจจากเยาวชนค่ะ เพราะครูสอนว่ามีดีไม่แพ้เกมชกนะคะ ได้ใช้หมัดเท้าเข่าศอกตามแบบแผนมวยไทยค่ะ อย่างทีมนี้มาจากปราจีนกัลยาณีคว้ารองชนะเลิศอันดับ 2 ในการประกวดคีตะมวยไทยเทิดพระเกียรติสมเด็จพระสันเพชรที่ 8 สนับสนุนโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะ ปีนี้นะคะระหว่างแข่งก็มีประเด็นวิพากษ์มวยไทยและกุนขแมร์ที่เยาวชนพยายามทำความเข้าใจเหมือนกันถึงปมขัดแย้งจากการมีศิลปะป้องกันตัวที่ใกล้เคียงกันกับประเทศเพื่อนบ้านค่ะเมื่อร่วมพิธีไหว้ครูแล้วนะคะก็อยู่ฟังต่อจากครูมวยกันค่ะพูดถึงที่มาที่ไปของมวยไทยและความสำคัญนะคะกับการขึ้นทะเบียนยูเนสโกเนื่องจากมวยไทยได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติมาตั้งแต่ปี 2553 แต่ยังไปไม่ถึงการเป็นมรดกภูมิปัญญาของมนุษยชาติที่ยูเนสโกยกย่อง แม้จะอยู่ในแผนการผลักดันมาแล้วก็ตามค่ะ
นั่งอยู่นี่หนึ่งกระสอบใหญ่เพราะผมเป็น
คนที่สร้างยูเนสโกเนี่ย ประณามสงคราม นะประณามการแสดงออกอย่างรุนแรง ประณามความเกลียดชัง นะเพราะฉะนั้น ไอ้ดราม่าต่างๆกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยอย่าไปใช้เลยไม่สำเร็จ นอกจากนี้เนี่ยคุณมีมาตรการในการดูแลรักษาอย่างไร นะคะแล้วมาตรการนี้เนี่ยชุมชนผู้เป็นเจ้าของที่เกี่ยวข้อง ที่สืบทอดปฏิบัติเนี่ยเข้ามาร่วมหรือเปล่า
มวยไทยเป็นหนึ่งในกีฬาที่ยอมรับเป็นสากลนะครับ มีมากกว่า 140 ประเทศที่มีการฝึกและเล่นกีฬามวยไทยนะครับ ส่วนในการแข่งขันที่เจ้าภาพแต่ละประเทศเป็นเจ้าภาพนั้นนะครับ ก็มีการปรับกติกาเราก็คงไม่ได้ให้เกิดในเรื่องของความขัดแย้งใดๆนะครับ เราก็มีศิลปะแม่ไม้มวยไทยของเรานะครับ แล้วก็เผยแพร่เป็นซอฟต์พาวเวอร์เป็นเอกลักษณ์ของชาติต่อไปนะครับ ก็ฝาก พี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งผู้ที่ทำสื่อนะครับ แล้วก็ทุกๆคนนั้นสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านศิลปะแม่ไม้มวยไทยได้นะครับ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของชาติที่คิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเจ้าสรรเพชญจนถึงปัจจุบัน 321 ปีมาแล้วนะครับ
หน่วยงานด้านวัฒนธรรมและครูมวยค่ะแสดงความห่วงใยถึงการโหมไฟด้วยคำตอบโต้ทางโซเชียลของไทยและกัมพูชาที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์นะคะเพราะปัจจุบันโลกรู้จักมวยไทยอย่างแพร่หลายว่าเป็นศิลปะป้องกันตัวที่มีคุณค่าและเป็นเกมกีฬาเพื่อสุขภาพค่ะส่วนสังคมไทยคงต้องเสริมนะคะส่งเสริมกันด้านมิติทางด้านวัฒนธรรมที่ถูกหลงลืมไปซึ่งพิธีไหว้ครูมวยไทยก็เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่แสดงออกมาค่ะ